สบายดีเนาะพี่น้องเมื่อสุขสุขพ้นมาเมกะมาขอเกับหน่อยคือเก่าเนาะเมกะมีเรื่องบอสบายใจแน่เนาะว่าเห็นคอมเมนต์เนาะที่เฟินบอกว่าเช็ดแบบคุณใส่เนาะเดี๋เฮาไปเบิ่งนน้ำกันเลยเนาะแบบกะบูหูว่าพิษจะสร้างเหม็นจะสร้างไหนเนาะแต่ว่าเฟินเหม็นจะสันเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยเนาะ เพิ่นเม่นอันไอ้บิกบ๊กใหญ่เนาะไอ้บิ๊กไงเพิ่นนลงหูเนาะขายผาเนาะเพิ่นเม่นว่าคือบอขายอันละแสนจึงไอยไว้เนาะดีขราบเจ้าตัวว่าเจ้าสื่อบ่ละทาวาขายอันละแสนเนาะแต่เพิ่นก็ให้ดีเราก็เอาเนาะแต่ <c oughs> มัดมาวันนี้เพิ่นเพื่อนแกนไมิดว่าว่าคอยหนีกวนตีนเนาะเพิ่นว่ากวนตีนลายเนาะ มาเนาะแด้วกัเพื่อนกบ็บอไลเนาะแล้วเพื่นอน,นก็เขียนมาอีกเพื่อนว่าเจ้ามาก,กว่กเพื่นก่อนเนาะแล้วเพื่อน่าบัวะพานี่ยห้าโลกเนะกาะคอ,อยออนนอกับวัวหุ่นมาเตือนใหยังเนาะตัวนี้เนาะแล้วก็มาได้ว่าน้ำึงคือพี่าเนาะตัวนี้เนาะลายเขียนเนาะแล้วกับเพื่อนมาเขียนอยู่รวมมีดเนาะว่า ซื้อซื้อบนละซื้อและแนวนี้มีเงินอันละล้านกันสิซื้อ,อยาฮายาซาเลแน่ไลายไโอโง่สมองมไม้สัง่งกูบรายเหม็นใส่มึงมึงอยากมึงอยากถือคองบ่อมาเนาะนเป็นไามึงอยากถือคองบ่อที่มันเหม็นตั้งใหม่กูเห็นหัวตับมึงผูกเนาะแต่ก็เหม็นลงมาอีกว่า สายคอมเบอร์เฮียนเนาะมาสายคอมเบอร์เฮียนตัวนี้กับผู้หัวพิษที่ซ้ำก,กันเลยคลิปนี้กับมัเท่านะนี้เนานะทำไมคลิปหน้าเนาะไปคลิปนี้ก็บมเท่านะี้เนาะ